สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแม็กอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป one day นะคะซึ่งเราไม่ได้ทำมานานมากอันนี้เราก็กลับมาทำแล้วนะคะมาเป็นการอัปเดตชีวิตปัจจุบันนะว่าตอนนี้เราทำอะไรบ้างในหนึ่งวันนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าในหนึ่งวันของแม็กเป็นยังไงบ้างในเวอร์ชันอยู่บ้านเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วคลิปนี้มันคือหนึ่งวันที่ถ่ายเลยจริงๆทุกคนเพราะว่าวันอื่นๆ <laughs> มันก็ไม่ใช่แบบนี้นะ ปกติเวลาอยู่บ้านอะแม็กจะแบบติด entertainment มากๆเลยเพราะเหมือนเราอยู่คนเดียวเราก็จะเหงาๆเราก็จะชอบเปิดอะไรก็ได้อยู่กับเราตลอดเวลาทุกอย่างอันนี้ก็แม็กจะใช้ตัว แอล จี StanbyME นะคะในการเปิดหนังซีรีส์ดูนะคะ ถ้าดูนาฬิกาก็คือประมาณบ่ายสองแล้วนะก็นี่คืออาหารเช้าของเรานะคะชีวิตแม็กในทุกวันนี้ก็คือพึ่งพา Delivery เป็นส่วนใหญ่เลยนะเราไม่มีเวลาที่จะทำอาหารเองเลยนะคะ อันนี้กำลังจัด station วาดรูปทุกคน อันนี้เราจะนั่งวาดรูปกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะวาดใน iPad ก็เลยสามารถวาดที่ไหนก็ได้แม็กชอบวาดรูปตรงนี้มากเพราะว่ามันสบายมากแบบมีผ้าห่ม แล้วก็ นั่งบนโซฟาอะไรเงี้ยมันดูแบบ มันชิลอะทุกคนที่นี่คือที่วาดรูปที่ ชิลที่สุดของเราแล้วก็ เอาน้องมาดุนหลัง แล้วพอมีแบบมีจอนี่ยิ่งฟินเลยเพราะปกติเวลาวาดรูปแม็กจะชอบเปิดนู่นนั่นนี่ดู เราจะชอบแบบว่าดูอะไรเพลินๆไประหว่างวาดรูปอะ อันนี้เป็นขนม ที่เพิ่งซื้อมา จากตอนไปญี่ปุ่น อืมอร่อย อันนี้คือโคอิเตะ สุดยอดน้ำในดวงใจ แม็กจะกินเป็นคาเคาเบอรี่ลาเต้ หวานยี่สิบห้า อร่อย ก่อนจะเริ่มวาดรูปนะคะเดี๋ยวแม็กจะมาอัปเดตงานที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะว่างานที่กำลังจะทำวันในวันนี้คืองานอะไรคือตอนนี้มันกำลังจะเริ่มโปรเจกต์ Painting Series ใหม่นะคะที่จะมีการจัดแสดงในเร็วๆนี้ ฝากติดตามในทางโซเชียลมีเดียนะคะ ถ้าสมมุติว่าใน ไอ จี แม็กลงว่าแบบมันจัดงานแล้วก็คือจัดงานแล้ว แล้วมันก็จะต้องมี painting จำนวนหนึ่งทุกคนที่มันจะต้องเอาไปจัดแสดง แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มซีรีส์นั้นนะคะ วันนี้ก็จะเป็น process ระหว่างก่อนที่จะไป paint บน canvas ว่าทำยังไงทำอะไรยังไงบ้างเนาะ จริงๆ process ก่อนหน้านี้คือการที่เราสเกจรูปเก็บไว้ใน sketchbook ที่น่าจะเคยเปิดให้ทุกคนดูไปแล้วในคลิปก่อนๆมันยังเป็น process เดิมทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ใน stage ที่เอาสเกจรูปนั้นๆ ที่เราคิดว่าเราจะเอาไปวาดบน canvas อะมันคือการเหมือนเคลียร์แบบ ให้มันเคลียร์ว่าจะเป็นยังไงจริงๆบน canvas กันแน่ เพราะว่าสเกจภาพสเกจมันจะค่อนข้างแบบว่ายุ่งๆนิดนึง อันนี้ก็คือเป็น part ของการเคลียร์แบบเรื่องของเส้น แล้วก็สีที่จะใช้โทนสีทั้งหมดของในซีรีส์นี้อะไรเงี้ย แล้วในในซีรีส์นี้จะมีรูปขนาดเท่าไหร่บ้าง อยู่บน canvas เท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ย เราก็จะมาคิดใน process ของตอนนี้ พอเราคิดตรงนี้เสร็จเรามีขนาดของ canvas ที่จะใช้กับรูปไหนแล้วอะไรเงี้ย ต่อไปเราก็จะเอารูปเนี้ยไปวาดบน canvas ซึ่งถ้าวันนี้มันทันก็เดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นกันเนาะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียม canvas ก่อนนะวันเนี้ย ก็คือเดี๋ยวเราเคลียร์แบบแล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียม canvas ทา gesso อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ค่ะ เราก็จะวาดรูปไปเรื่อยๆทุกคน ซึ่งปกติแม็กแม็กชอบวาดรูปตรงเนี้ยมากๆเลย เพราะว่ามันชิล มันก็จะไหลๆ เปื่อยๆ เหมือนเหมือนนอนอะ แล้วก็จะเปิดนู่นนั่นนี่ดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าแม็กเสพสื่อที่เป็น part ของการ์ตูนหนังซีรีส์อะไรเงี้ยเยอะมาก จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของงานที่ออกมาด้วยซ้ำ มันก็มาจากพวกหนังซีรีส์การ์ตูนหรืออะไรเงี้ยเยอะมาก ให้ทุกคนดูดีกว่า อันนี้เป็นภาพสเกจที่ที่แม็กสเกจไว้ก่อนหน้านี้นะคะ นี่สเกจใน iPad เพราะว่าบางทีเราก็แบบไม่ได้พกสมุดไป ในซีรีส์เนี้ยที่วางแผนไว้จะมีทั้งหมด ห้า ภาพทุกคน ซึ่งมันจะเป็นสีโทนใหม่ที่เรายังไม่เคยใช้ ต้องมาลองดูกันอืม อีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับของแม็กเวลาที่แม็กดูอะไรไปด้วยตอนที่วาดรูปใช่ปะ เราจะเลือกดูที่มันเป็นภาคไทยเพื่อที่ว่าเราจะได้ตาจะได้มองมองที่วาดได้ แล้วก็ฟังเสียงเอาอย่างเดียวทุกคน แล้วก็แบบดูบ้างบางที แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกที่เป็นซับไทยอย่างเดียวอะแล้วมันต้องอ่านอะตาเราก็จะต้องดู ซึ่งแม็กก็จะไม่สามารถวาดรูป แล้วก็ดูมันไปด้วยได้อะเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันเป็นภาคไทยเท่านั้น หรือว่าเป็นของภาษาไทย หรือเป็นเสียงไทยอะไรเงี้ยแทนเนาะ เรามาพูดถึงเพื่อนคู่ใจ แอล จี StanbyME ที่เราใช้ตลอดทั้งคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ ก็คือตัว แอล จี StanbyME นะคะ แม็กชอบตรงที่เราสามารถพาเขาไปได้ทุกที่แม้ว่าที่นั้นๆจะไม่มีปลั๊กนะคะ เพราะเขาสามารถที่จะชาร์จแบตไปก่อน แล้วก็เก็บแบตเอาไว้ ก็คือเขาสามารถไปกับเราได้ทุกที่เลยทุกคน มันดีตรงที่เราเป็นคนที่เคลื่อนย้ายไปทำนั่นทำนี่บ่อย ตัว แอล จี StanbyME เขาก็จะขยับพร้อมปรับเปลี่ยนไปกับเราได้ตลอดเวลาเลย ตอนนี้นะคะเราก็ย้ายมาที่ที่วาดรูปแล้วนะ แล้วเราก็พา แอล จี StanbyME มาด้วยนะคะ ตอนนี้ station พร้อมแล้ว แต่ว่าคนยังไม่ <laughs> ยังไม่พร้อม ข้างหลังนี้ก็คือ canvas ที่เราจะทำการวาดเซตที่แม็กบอก ซีรีส์ที่แม็กบอกนะ อันนี้คือ iPad ที่เราเตรียมรูปไว้เนาะ นี่คือสเกจรูปที่แม็กสเกจไว้นะคะ มันก็ยังไม่ครบหรอกทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาสเกจเพิ่ม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นมาเตรียม canvas ก่อน canvas ใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ ดูไซส์ ให้ดูไซส์ เทียบไซส์ อันนี้คือไซส์ อ่า ร้อยคูณร้อยยี่สิบนะคะ ร้อยคูณร้อยยี่สิบ สองชิ้นนะ แล้ววันนี้เราจะมาทาเจสโซกันค่ะ ตัว แอล จี StanbyME นะคะ มีแบตในตัวด้วย สามารถใช้งานแบบไม่ต้องชาร์จได้นานถึง สาม ชั่วโมง และเขาก็เป็นจอที่มีขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับภาพ Full เอช ดี เป็นจอสัมผัสนะคะ สามารถทัชสกรีนได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องการหารีโมท หรือว่าต้องพกรีโมทติดตัวไว้ตลอดนะคะ แล้วเขาก็สามารถปรับหมุนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สามารถที่จะเป็นแนวตั้งก็ได้ เป็นแนวนอนก็ได้นะคะ เอียงได้ ห้าสิบ องศาด้วยนะคะ คือไม่ว่าเราจะนั่ง จะนอน หรือจะยืนอย่างเงี้ย เขาสามารถปรับตามอิริยาบถของเราได้เลยทุกคน แล้วก็ยังเป็นของแต่งบ้านที่สวยงามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะวางตรงไหนก็จะเพิ่มให้มุมนั้นๆดูสวยงามมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ อันนี้ก็คือ หนึ่งวันของแม็กในตอนนี้นะคะ จริงๆแต่ละวันมันก็จะมีความแบบแตกต่างกันไปเนาะ แต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่กำลังจะเริ่มต้นที่จะเพ้นรูปใหม่นะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เรามี process เยอะกว่ามันจะเริ่มต้นวาด ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปตอนที่วาดรูปนี้ไปจนเสร็จให้ทุกคนดูนะคะ ก็น่าจะมีคลิปที่แบบได้เห็น process ของการวาดแบบเต็มๆอีกคลิปหนึ่งเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนที่ลงคลิปนี้ภาพมันจะเสร็จไปหรือยัง หรือว่าจะได้มีการจัดแสดงงานนี้แล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่มีก็ฝากติดตามนะคะ แล้วก็ถ้ามีเมื่อไหร่ฝากไปชมงานด้วยนะคะ ทุกคนมีการจัดแสดงงานในพื้นที่กรุงเทพเราเนี่ยแหละ เดินทางไปง่ายแน่นอน แล้วก็รอติดตามว่าจะเป็นที่ไหน เผื่อเราไปเจอกันที่นั่นเนาะ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายอัปเดตชีวิตตัวเองให้ทุกคนดูบ่อยๆเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็หายไป หายไปเยอะอะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายอย่างงี้ได้ปะ <laughs> บ๊ายบาย อันนี้ก็จริงๆมันก็เริ่มจะมืดแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปทำต่อ บ๊ายบาย